อันนี้ดีมากเลยอ่ะอาจจะเป็นนมแม่ก็ได้หรือว่าน้ำผลไม้ก็ได้นะคะ ที่คุณแม่อยากให้น้องเริ่มทาน ใส่เข้าไปและนำแช่ในช่องฟรีซนะคะ ให้เขาแข็งตัว แล้วก็นำไปใส่ในตัวซิลิโคนนะคะ ก็สามารถให้น้องทานเป็นไอติมได้เลยนะคะ เขาเป็นซิลิโคนนิ่มๆทั้งชิ้นนะคะ น้องคนไหนอยากจะจับขึ้นมากัดก็สามารถกัดได้เลยค่ะ พื้นผิวที่แตกต่างกันออกไปให้น้องได้สัมผัสแล้วก็ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กมีฝาปิด คุณแม่สามารถใส่ผลไม้เข้าไปข้างในนะคะ แล้วก็แช่ตู้เย็นให้น้องได้ทานผลไม้เย็นๆจากตัวซิลิโคนได้เลยค่ะ ช่องซิลิโคนขนาดเล็กมากเลยนะ ไม่ต้องกลัวว่าจะมีผลไม้ชิ้นใหญ่ เนื้อผลไม้จะค่อยๆออกไปตามรูซิลิโคนตรงนี้นะคะ น้องจะได้ทั้งเนื้อแล้วก็น้ำจากการทานตัวซิลิโคนผลไม้ค่ะ ไม่แนะนำให้เข้าเครื่อง ยู วี นะคะ เพื่อเป็นการยืดอายุการใช้งานของตัวซิลิโคนค่ะ ในการฆ่าเชื้อต้มในน้ำเดือด สาม นาที หรือเข้าเครื่องนึ่งก็ได้ค่ะ